เปิดวาร์ปพี่แทนไทผู้ชายอบอุ่นแฟนใหม่ญาญ่าที่สาวๆตกหลุมรัก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งที่น่าจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับป๊อบ ธัชชัย หรือที่แฟนละครช่อง 3กำลังได้รับชมฝีไม้ลายมือทางการแสดงของเขาในละครสองเรื่องสองรสพร้อมๆกันอย่างบท พี่กันหนุ่มอบอุ่นที่คอยดูแลเจติยาจีน่ายีน่านางเอกจากละครพิศวาสฆาตเกมและพี่แทนไท แฟนคนปัจจุบันของสายขิมญาญ่าอุรัสยานางเอกจากละครคือเธอ ซึ่งหนุ่มป๊อปก็ทำทั้งสองบทบาทออกมาได้ดีงามมาก โดยเฉพาะบทแทนไทในละครคือเธอ ที่เคมีแอบเข้ากับญาญ่าไม่น้อยหน้ามาริโอ เมาเรอร์พระเอกของเรื่องเลยทีเดียว ซึ่งหนุ่มป๊อปเผยเคล็ดลับที่ทำให้ตีโจทย์การแสดงได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ เพราะได้ครูดีชื่อยาญ่าอุรัสยา ที่คอยสอนคอยแนะนำเคล็ดลับทางการแสดงให้แบบเต็มที่นั่นเอง ตกแฟนๆได้ดีงามขนาดนี้ เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากรู้จักหนุ่มคนนี้กันให้มากขึ้นแล้ววันนี้มีประวัติเล็กๆน้อยๆของหนุ่มลุคอบอุ่นคนนี้มาฝากสาวๆกันค่ะ สำหรับป๊อบ ธัชชัย หรือป๊อบ ธัชชัย ทรัพย์อนันต์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากภาควิชานฤมิตศิลป์ วิชาเอกนิทรรศการศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตอนศึกษาอยู่ป๊อบเป็นหนุ่มกิจกรรม และยังเคยมีโอกาสเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคทากรในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกด้วยส่วนผลงานในวงการ ปัจจุบันหนุ่มป๊อปเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 มีผลงานที่ผ่านมาคือ Sleepless Society ตอนคืนฝันลวง พยากรณ์ซ่อนรักและผลงานสองเรื่องล่าสุดอย่างพิศวาสฆาตเกมและคือเธอ